ส่องความแซ่บของพระเอกละครกากี สองพันยี่สิบ โดม กฤษดา ตุลาธร อวดหุ่นยั่วใจ ถ้าพูดถึงละครที่แซ่บบาดใจคงไม่พ้นละครเรื่องกากี สองพันยี่สิบ ที่อยู่ในช่วงของการถ่ายทำ และได้นางเอกสุดแซ่บอย่างเอมมี่แม็กซิม มาแสดงพร้อมขึ้นแท่นผู้จัดละครที่แซ่บที่สุดในประเทศไทย ประกบคู่กับนายแบบสุดแซ่บเมื่อความแซ่บมาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพระเอกที่ว่าแซ่บนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน หนุ่มโดม กฤษดา ตุลาธรนั่นเอง แค่เห็นกล้ามใหญ่ๆซิกแพคแน่นๆแล้ว ทุกคนต้องกรี๊ดอย่างแน่นอน หนุ่มโดมอายุ ยี่สิบหก ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร การศึกษาปริญญาตรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นอกจากงานละครแล้วยังเป็นนายแบบอีกด้วย รวมไปถึงมีความสามารถและศักยภาพอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำ เล่นปิงปอง เตะฟุตบอล ตะกร้อ ร้องเพลง ตีกลองชุด แซกโซโฟน ว่าไปแล้วความสามารถของเขาก็หลากหลายจริงๆ อย่างที่บอกไปเรื่องหุ่นไม่ต้องพูดถึง เพราะหนุ่มโดมบอกว่ากิจกรรมยามว่างก็จะเข้าฟิตเนสออกกำลังกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆอยู่ตลอดเวลาจากที่ได้รู้จักหนุ่มโดมเป็นคนร่าเริงแจ่มใสบุคลิกภาพดี เคยผ่านเวทีการประกวดมามากมายหลายเวที รางวัลก็ไม่ใช่น้อย หนุ่มพร้อมใช้ขนาดนี้จะพลาดสายตาอันแหลมคมของแมวมองไปได้อย่างไรล่ะครับ ที่สำคัญหนุ่มโดมยังได้เปิดเผยความรู้สึกที่ได้แสดงละครเรื่องกากี สองพันยี่สิบ ว่า ในละครเรื่องกากีรับบทเป็นพระยาครุฑรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ประกบคู่กับเอมมี่แม็กซิม ท้าทายสุดๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันว่าจะสนุกเข้มข้นขนาดไหน ในละครเรื่องกากี สองพันยี่สิบ ครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มโดมกฤษดา ตุลาธร พระเอกละครกากี สองพันยี่สิบ ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
เจาะเกาะติดทุกข่าวสารในวงการบันเทิงและสังคมได้ที่ Vision News สถานีข่าวของคนทั้งประเทศ